สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นสายไปโอเคมีดนะครับ เล่นแบบสุ่มเช่นเคยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาห้าทุ่มสิบหกนาทีนะครับ คนอาจจะเล่นน้อยนะครับ อาจจะไปเจอโหมดหมาป่าซอมบี้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับ อืม ตอนนี้ผมก็มีปืนสามกระบอกนะครับ เป็นที่อะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะยิงติดต่อกันหรือเปล่า อันนี้น่าจะบรรจุหกนัดนะครับ อันนี้สี่นัด น่าจะยิงช้าแหละนะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ห้านัด อ้าว มาถึงเจอเลยนะครับ เยี่ยมมาก ข่าวห้องเร็วอย่างนี้สินี่ผมชอบนะครับ หมาป่านั่นไง บอกแล้วแล้วแต่บุญแต่กรรม อ้าว พวกเดียวกันนี่หว่าแล้วมาอะไรนะ โอ้ AunJoyc เอ่อ ไปต่อนะครับ เอ้า ตกใจนะว่ามีสไนยศทองนะ อืม เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นงาน โอ้โห ไอ้พวกเวร หมาป่า ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะตบให้เป็นหมูปิ้งเลย มันกำลังตามไปเก็บไอ้นั่นนะครับ มาช่วยเราเพื่อนจ๋า ดูไม่โดนใครสักคนเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โดนลูเว้ย โดนลูเว้ย รู้จักAunJoycน้อยไปละ มา อ้าว ล่วง หืม แม่งมีการกระโดดรถเต้นด้วยนะครับ ณจุดนี้ครับ วิ่งเข้าไปแล้วครับ สายศอก ยอดแข้ง ล่วงไปแล้วหนึ่งตัว ต่อด้วยหมาป่าตัวนี้ จบปะ ชีวิตมึง อย่าได้กดได้เกิดเลย อะไร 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 อย่าเยอะ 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 ขอร้อง อย่าเยอะ ขอร้อง ขอร้องอย่าเยอะ ได้ช่วยเหลือ ให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลง นี่ มาถึงเวลาแล้วที่เรามาเล่นระเบิดกันมา เอ้า มันยิงไม่ติดต่อกันว่ะ มันยิงไม่ติดต่อกันครับ มันเป็นช่วงอ่ะ โอ้โห ไม่มันเลย มันต้องยิงติดต่อกันแบบนี้นี่ ต้องยิงกันแบบนี้นะครับ แต่นี่มันยิงไม่ติดต่อกันอ่ะ โอ้โห ตายตายตาย เดี๋ยวต้องไปหาปืนที่เหมือนกันนะครับ แบบนี้มันยิงติดต่อกันไม่ได้ เออ เฮ้ย ติดอะไรวะ เมื่อกี้นี้มีไฟพุ่งด้วย ไม่รู้นะมายังไง แป๊บนึงแป๊บนึงเตะเตะเตะ เจอแล้ว เจอแล้ว มา เฮ้ย แม่งไม่ขึ้น ไอสัตว์ไม่ขึ้น อะไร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  อะไรอะไรอะไร ไปไหนวะ นี่ เซมากุเตะไบโออยู่ฝั่งโน้นโหถ้ามีไอ้นี่ก็คงจะดีนะครับ เขาเรียกว่าอะไรหน้าไม้ ลุงนี้น่าเอามาว่ะแม่งไร้ประโยชน์ว่ะจริงๆปืนยิงกระบงกระบอกเนี่ย มันเห็นเราแล้วเว้ย ยิงไม่โดนนะครับแล้วยิงไปอะไรไม่รู้อุ้ยยิงล้มอุ้ยยิงล้ม อ้าวไอ้เหี้ยเผลอกดแม่งลืมไปว่ามันไอ้นี่ลดสิบเปอร์เซ็นต์ กามโทษโทษโทษ <laughs> ลืมไปนะว่ามันไอ้นี่ให้ให้เลือดเพื่อน แต่เราต้องกดไอ้เลขสี่ก่อนเราค่อยกดเลขห้านะครับ โอ้โหเหี้ยโคตรโง่เลยแม่งไออันเอ้ยไออัน เดี๋ยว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  ความโง่ช่างเป็นสิ่งที่อะไรประเสริฐยิ่งนักนะครับตรงไหนวะ แม่ง ลืมกดไอ้นี่นะครับไอ้ ไอ้ไอ้คีรัตสี่อ่ะแล้วค่อยกดห้านะครับ ถ้ากดเลขห้าปุ๊บมันจะเพิ่มเลือดให้ไอ้เนี่ยเพื่อนเราแล้วเราก็จะตายเหมือนสลัด เอช พี ให้อ่ะ อ้าว ไอ้สัตว์ ล่วงเลยแม่งสไนมันจะแรงไปถึงไหนวะ ส่งสัญญาณก่อนไม่รู้มันทำเหี้ยอะไรได้มั่งงั้นนะ อะไรโอ้ ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว ไม่สัตว์อย่าเยอะไอ้สัตว์อย่าเยอะ ทำได้ครั้งเดียวทำเป็นดีใจไปเย็ดแม่อื้อหือกูเริ่มโมโหแล้วนะมีคำหยาบไปขออภัยด้วยนะครับตอนนี้หัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้วเนี่ยหัวร้อนแล้วไม่สัตว์ไม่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 สัตว์ไม่ไม่ไม่สัตว์ อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงไอ้เย็ดแม่เอ้ย ไอ้พวกเวรตะไล ต้องให้กูต้องเปิดประดงประเดิมก่อนถึงจะค่อยกล้ากันฆ่ากันเข้ามาไงวะแม่งเอ้ย ได้ช่วยเหลืออย่างเดียวเลย อะไรมึงฮะไอ้สัตว์ อืมไม่ให้มึงได้เกิดแน่เฮีย หมายมึงเกิดมามึงเกิดมาดิมึงเกิดมาดิมึงเกิดมาดิ อ้าวหลับเลยแม่งมี skill อันนั้นนะครับ มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหน เอ้ยหนีดินี่กูต้องหนีมันไม่ใช่มันต้องหนีเรา โอ้โห รอบนี้ไม่พลาดแน่ครับ มันติดมาจากหมอไงการกด skill อะครั้งเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ ยิงธนูประโดดประเดิมเหรอ นั่นงานแน่อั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 นแน่สัตว์อันแน่สัตว์ดูเชิงดูเชิงเฮี้ยนี่อีกแล้ว เดี๋ยวมึงได้รู้เลยว่าการติดพิษมันเป็นยังไง เอ้ยมันยิงได้ออกไปทีละนัดแม่งดีเลยวะไม่มันอะ เล่นอะไรพวกนี้ไม่มันนะครับ ไหนใครมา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  โอ๊ย โอ๊ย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  ได้ใช้ skill ทีหนึ่งนะครับ สลายเพื่อนหน่อย อืม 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 ถ้าใช้ เอช พี ตัวเองตัวเองตายแน่นอนครับ อะไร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  <laughs> ควรควร หนีหนีหนี โอ้ เดี๋ยวรอผมมีปืนระเบิดครบก่อนเถอะเดี๋ยวรู้เลยมันยิงไม่ติดต่อกันนะมันไม่มันอ่ะ เห็นปะมันยิงไม่ติดต่อกันมันไม่เหมือนในแบบนี้เนี่ยยิงแบบนี้ออกมาเลยเนี่ยมันกว่านะครับ มา อ้าว หลับเลย นากี้ไอสัตว์นากี้ เฮ้ยถ้าหลบแม่งเฟี้ยวอ่ะ <laughs> ถ้าหลบเฟี้ยวอ่ะ เออเฟี้ยวอ่ะ ไอสัตว์ โอ้โห ไบโอเยอะจังวะแถวเนี้ย เก็บหมอก่อนเลยอันดับแรก เป็นตัวที่น่ารำคาญมาก มึงเกิดมามึงก็ตาย เกิดมามึงก็ตายแค่นั้นแหละ โดนแย่งว่ะเสือกว่ะเฮี้ยนะเสือก <laughs> เกิดมามึงก็ตายอ่ะแค่นั้นแหละ เออ อ้าวโดนเก็บไปแล้วนะครับ เฮ้ยแต่ผมชอบท่ามันดีนะก็คือแบบแม่งม้วนตัวไปมาอะไรเงี้ยเท่ดีเท่ดี อือหือณจุดนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปคงจะเป็นสายล็อกเกอร์นะครับ ออกมานะ เห็นมีเรียกคนเรียกร้องมาจริงๆเลยนะครับ ตามจริงผมไม่อยากจะเล่นไบองไบโอนะจริงๆกับไอ้พวกล็อกเกอร์ ผมกะว่าผมจะเล่นสายสาย guardian โดยตรงเลยคือแบบมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วพอกลับไปเล่นฝีมือมันตกอ่ะ จริงๆผมเหมือนตัวเองไม่มีพรสวรรค์ทางด้านที่จะเล่นหลายตัว เออ พูดง่ายๆเลยนะครับ เล่นกากนั่นเองนั่นแหละ เออ แต่ก็อย่างว่านะคนเรามันไม่ได้เล่นเป็นตั้งแต่เกิดนะครับ เราต้องฝึกไปเรื่อยๆครับ ก็เหมือนฝึกอ่านหนังสืออะไรเงี้ยกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในร้านของขวดของเราคอควายเข้านาเนี่ยอะไรประมาณนี้เป็นต้น มันต้องฝึกใช่ไหมเออ มันไม่ได้แบบว่า ออกจากท้องพ่อท้องแม่เรามาท่องกอเอ๋ยกอไก่อะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ มันไม่ใช่มันต้องฝึกอ่าก็เหมือนกันนะครับ การเล่นเกมนี้ก็เหมือนกัน เราต้องรู้จักการควบคุมการกดหรือการเดินอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ แต่สำหรับตัวผมผมคงไม่มีพรสวรรค์การเล่นนะจริงๆเออพูดตรงๆเลย เพราะว่าลองเล่นแล้วมันรู้สึกแบบมันไม่ค่อยถนัดอะไปเล่นหมอมันถนัดกว่านะครับ อืมตายซ้ายสัตว์ ลูกนี้ข้าให้เจ้า มามงมาหอนไอ้พวกไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ยิงไม่ออก ออกไม่ยิง อะไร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 ควรควรไปดิงอเพียฟาร์มมะพร้าวแก้วกระทิงแดง <laughs> เพิ่มเติมโคล่ามาสโอ้จบยากเหมือนกันนะนะด่านอะไรด่านอะไรแบบนี้นะแม่ถ้าด่านหมาป่าป่านนี้จบไปนานนะครับ ทางเราก็มีไบโอเหมือนกันนะถึงว่าในเลือดผมเพิ่มไวที่ผ่านนะต้องมีสักวันต้องมีสักวัน นี่ด่านอะไรวะนะอุโมงค์ไม่ใช่ด่านก็ด่านหมาป่าแหละเออแต่มันอุโมงค์อะไร ไม่เคยเข้ามา เป็นทางเชื่อมเหรอ น่าจะใช่นะครับเฮ้ยดีว่ะ ตามจริงผมก็รู้แหละแต่คือไม่ค่อยได้เข้ามาไงเรื่องของเรื่อง ตายซ้ายสัตว์นั่นแหละดีมากอย่าได้ผุดได้เกิดเลย อืม เล่นไบโอนี่ก็หนุกเหมือนกันนะ ได้กงได้แกล้งคนอื่นคนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับ นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น เอ้ยนั่นมันหมาป่าปะวะ เออโอ้โหสองตัวเลยนะสองตัวเลยนะช่วยช่วยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน อืม ทีนี้เดียวทีมเราจะชนะนะครับ นั่นแหละ โอ้โห โคตรชอบเลยแบบ แบบนั้นนะครับ แม่งมันเดยิงยิงเข้าไปกัดยิงเข้าไป โอ้โห ได้ช่วยเหลืออย่างเดียวเลย เอาดิ เอาชนะให้ได้ เอาให้เก้าร้อยเลยเพื่อน แล้วหลังมีมาไหม ไปช่วยเพื่อนก่อนตรงนี้ก่อน โอ้โห แม่งชุลมุนจริงๆเลย น่าจะมันดีว่ะ อยากเป็นหมาป่าเหลือเกิน อ้าว เหลือเราคนเดียวนี่หว่า ง้อ เป็นไง ได้ช่วยเหลืออย่างเยอะ โอ้สิบแปดตัวเลย เนี่ย เล่นไบโอก็อย่างเงี้ยครับ ได้ช่วยเหลือเยอะนะ เป็นสาย support อืม อีกยี่สิบแต้ม ใช่แล้ว แค่เก็บหมาป่าก็ได้นะ เก็บคนก็ได้นะ คนได้กี่คะแนนไม่รู้ หมาป่าได้ห้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เยี่ยมมากครับ อืม ไปไหนกันดี ตื้อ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 ขอเป็นหมาป่าได้ไหมนะ อยากเก็บพวกมันมา อืม อีกสิบแต้ม นั่นแหละ ชนะแล้วนะครับ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ฮ่าฮ่าฮ่า บอสเทพมาก เทพตรงไหนวะ <laughs> อยู่ดับไหนนะ อุ้ยหมาป่า เอ๊ะ ไม่ใช่เดลูกแมวเหมือนกันนะครับ เอ๊ะ ผมหมาแล้วไม่แมวนะครับ โอ้โห ดีใจจุงเลย มาถึงก็ชนะชนะอย่างเดียวเลย โอเคครับ คำพูดวาจาใดผมไม่สุภาพนะที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ